นี่คือเครื่องในแกะที่จูนซื้อมาจากเมืองเบนาเบนเต้นะคะ จูนจะแบ่งเป็นสองส่วน อีกส่วนจูนจะทำอาหารสเปนค่ะ แล้วอีกส่วนจูนจะต้มเหมือนอาหารอีสานบ้านเราค่ะ ต้มเครื่องในนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เครื่องในแกะที่จูนจะต้มแบบไทยเรานะ จูนใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เกลือค่ะ พอจูนต้มเครื่องในสุกเรียบร้อยจูนก็เอาออกไปล้างนะคะ ล้างแล้วจูนก็หั่นชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วจูนก็มาปรุงนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมกระเทียม หอมแดงค่ะ ผงผงไก่หรือผงหมูนะคะ เป็นก้อนค่ะขอโทษค่ะ ก้อนไก่หรือก้อนหมูก็ได้ค่ะ ใส่เกลือปรุงด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปค่ะ ให้เขาเปื่อยค่ะ ได้เวลากินข้าวเที่ยงของจูนแล้วจ้า เมืองโหลดค่ะพี่น้องค่ะ เมืองกับข้าวหลายอุบาทอุพโลพี่น้องสิกินหมดบ่น้อบัดทีนี้ มาจ้าเฮามากินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะได้เวลามาพ้อจูนแล้วค่ะมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างอุบาทอุพโลค่ะ สิกินหมดบ่ค่ะส้มตำหมดอยู่แล้วแหละ อย่างอื่นเก็บไว้ค่ะ ตอนนี้สี่โมงสิบห้านาทีค่ะข้าวเจ้า นี่แหละเมนูหลัก เครื่องในแกะค่ะ ที่เฮ็ดให้เมืองละค่ะสามสไตล์นั่น อันนี้ลูกชิ้นหมูได้มาจากร้านจีนก็เลย เอามาอันย่างค่ะ เพิ่งสิเห็นค่ะ เดี๋ยวจูนต้องไปซื้อมาอีก มาค่ะเข้ามากินนำกันค่ะ On the time now four fifteen p m I'm going to have a spicy green papaya salad and this one grilled pork meatball, grilled pork sour, yeah, sour sausage and uh, lamb entail soup. Come and enjoy. มาจ้ามาหลายค่ะพี่น้องอยากกินอืมต้มแบบเครื่องในหมูเครื่องในอันงัวบ้านเฮาไหมคะเฮ็ดดีๆบ่คาวค่ะอืมแซ่บพี่น้องมาค่ะ อันนี้ข้าวเจ้าค่ะ อืมลุยขอลุยส้มตำค่ะ ขอลุยส้มตำอันขอบอกกันเนาะค่ะเนาะคำว่าอุบาทอุปโลกของคนอีสาน มันบ่ได้หมายความว่าว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ว่าอุบาทเด้ค่ะ เนาะเกี่ยวกับว่า โอ้หลากหลายกินคล้ายๆว่า กินโพดโพอัน เกินเกินเกินคนอื่นสิแม่ค่ะ หมายถึงแบบนั้นล่ะความหมายของเขาค่ะ โอ้สมันเฮ็ดอุบาทอุปโลโอ้สมันกินอุบาทอุปโลโอ้สมันประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางคน เพิ่นบ่เข้าใจ เข้าใจผิดๆก็สิสื่อความหมายผิดค่ะ อืมลูกชิ้น มีน้ำจิ้มอยู่ค่ะ แต่ว่าจูนอยากกินแบบนี้ อืม ถ้วยชามมันตีกัน <laughs> แซ่บค่ะมากค่ะมา แฟนจูนกินสเต็กเนื้อ มื้อนี้เลิกงานไวค่ะ อืมพริก อืม แซ่บ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดเมนูของสเปนค่ะ กินบ่หมดสิเอาไปไปเมืองมาดริดนำค่ะมื้อนี้ว่าสิไป จูนกับแฟนสิไปค่ะมื้อนี้ เพราะว่าวันจันทร์จูนมีนัด นัดเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็เฮ็ดหนังสือมอบอำนาจค่ะ แฟนจูนว่า เดี๋ยวมื้อแลงนี่ขับรถไป แต่บ่ฮู้ว่า book โรงแรมไปบุนี่ นั่งนั่งกินข้าวอยู่นั่งคันนั่งหาห้องได้ ก็สิไปมื้อแลงนี่ค่ะคันหาห้องบ่ได้ก็สิ ไปมื้ออื่นเช้าค่ะ <laughs> อืม พี่น้องคะคนที่ติดตามจูนมาโดนๆเนาะค่ะเนาะ ก็สิฮู้ดีเนาะค่ะว่าจูนจูนเคยเว้าไว้อยู่ว่า จูนบ่เคยห้ามเด้อค่ะว่า สิคอมเมนต์จูนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าจูนบอกว่าให้คอมเมนต์อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงไหมค่ะ คอมเมนต์ในคลิปที่จูนนำเสนอออกไป บ่แม่นคอมเมนต์เรื่องอื่น อย่างเรื่องผักติดฟัน จูนก็บอกว่าขอโทษด้วยจ้ะผักติดฟันจึงเอาลิ้นมาตุนแบบนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องน่าเกลียด บางคน มีอคติกับเฮา พอเฮาไปเบิ่งคลิปคนอื่น ก็ประมาณว่า ว่าเฮาเป็นเหน็บแนม อันพูดเหน็บแนม เฮาต้องเบิ่งคลิปเราก็พิจารณาว่าคลิปนั้นเป็นแบบใด สิ่งที่เขาคอมเมนต์ไปมันเป็นความจริงบ่แม่นบ่จ้ะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเราพอเราไปคอมเมนต์ก็หาว่าเราเหน็บ จูนเคยพูดอยู่เนาะ คนที่คอมเมนต์จูนน่ะถ้าใช้คำไม่สุภาพจูนก็ใช้คำไม่สุภาพสุภาพตอบกลับไป มันมีที่ไหนบัญญัติว่าคนทำคลิปด้วยกันไม่ ไม่สามารถไปคอมเมนต์คนอื่นได้ ถ้าเราคอมเมนต์ในพื้นฐานของความเป็นจริง เนี่ยอย่างเงี้ยฟันมันผักติดฟันในปากจูนมันก็มีลิ้นกับฟันนะคะจูนก็เอาลิ้นจูนมาแล้วจะให้จูนทำยังไง เออ บางคนก็แบบ ไม่ชอบเรามีอคติกับเรา กลายเป็นว่าตาบอดมองไม่เห็นคลิปที่เราคอมเมนต์ มันอยู่ในพื้นฐานความจริงหรือเปล่า จูนเคยพูดหลายครั้งมาก ตั้งแต่ต้นๆที่จูนทำคลิปแล้ว จุดประสงค์ของการทำคลิปไม่ใช่เพื่อจะมาเอายอด ยอดคนตามหรืออะไร นั่นมันคือผลพลอยได้ถ้ามีคนรักคนชอบเรา กดติดตามให้เรา ถ้าไม่มี เราก็อัปโหลดคลิปปกติของเรา เพราะนั่นจุดประสงค์ของเราที่เราจะมีคลิปไว้ดู ไม่ต้องมา วอรี่แทนจูนค่ะ ว่าทำไมยอดจูนยังไม่มีคนตาม ปรับปรุงช่องตัวเองเหรอจูนไม่จำเป็นต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมค่ะเพราะว่าสิ่งที่จูนทำจุดประสงค์ของจูน ไม่ได้มาทำกินอลังการเวอร์วัง เพื่อที่จะ เรียกคนมาดู เนาะ จูนติดตามดูคลิปคนมาตั้งหลายคน ทำไม การที่จูนจะเป็นแฟนกับเขานี่ไปคอมเมนต์ไม่ได้เลยเหรอ อืม ทำคลิปด้วยกันน่าจะเงียบบ้าปะ <laughs> พอมีอคติกับเราก็มอง ด้านลบไปเลย มันร้อนค่ะ กินกับส้มตำ โอ้ จะอวยอะไรกันก็ต้องอยู่สิเนาะ โอ้ดูพริกไม่กล้ากินมันเผ็ดไอ้นี่ยี่สิบเม็ด สมหมูพี่น้อง อืม จะไปกินทั้งรส สมหมูปิ้ง นัวดีมาก อืม เผ็ดอยู่ค่ะพี่น้อง ยี่สิบเม็ด อร่อยดีลูกชิ้นหมู กลับสู่โหมดภาษาอีสานค่ะ <laughs> วันวันจันทร์จุนนัด สถานทูต สิบเอ็ดโมงเช้า ไปเฮ็ดสองเรื่องค่ะ เปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่ ทำหนังสือมอบอำนาจ จุนมอบอำนาจให้ญาติจุน ไปเดินเรื่องเอกสาร ให้ค่ะ จุนสิ แต่งงานจดทะเบียนอยู่พี้ค่ะ แล้วบ่บ่บ่เสียเวลา บักนาว เพราะว่าจุนยื่นต่อวีซ่าเนาะค่ะเนาะ สามเดือน เก้าสิบมื้อ จุนก็เลย ตัดสินใจกับแฟน ว่าสิยื่นเรื่อง แต่งงานอยู่สเปนเลย จั่งบ่เสียเวลา ปีหน้าจุนกลับมาสเปนจั่งมาจัดงานแต่งงานค่ะ ทางนิตินัยก่อน ทำเอกสารให้เรียบร้อยก่อน ปีหน้าจูนมา จูนก็เฮ็ดวีซ่าติดตามสามีค่ะ บ่แม่นวีซ่านักท่องเที่ยว ก็สิมาอยู่ถาวรค่ะ อืม ฮ้อนฮ้อน <laughs> ฮ้อน อันนี้เผ็ด ปอด กินข้าวบ่มีเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจับกินหมดเลย ตอนล้างเอาแป้งมัน ล้างค่ะ ข้าวเราสิกินบ่หมด อืม สิแพ็คใส่กระปุก ไปมาดริดนำค่ะ คืนนี้ไปฮอดดึกแน่นอน อืม ได้เวลาลาพี่น้องเอ้ย ลาไปแล้วค่ะ จูนขอตัวไปก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราต้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ